ไทยกับเกาหลีครับก็ลงนาม MOU จัดส่งแรงงานเกษตรตามฤดูกาลนะครับ รายได้เขาบอกว่ามากกว่า 50,000 บาทต่อเดือนเลยนะ
ครับ
โดยคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับก็เป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกความเข้าใจ ด้านการจัดส่งแรงงานภาคการเกษตรตามฤดูกาลนะครับ ระหว่างกรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงานราชอาณาจักรไทย และอำเภอจินอัน จังหวัดซอนซาบุก สาธารณรัฐเกาหลีครับ ซึ่งเป็นการเปิดตลาดอีกประเภทหนึ่งให้กับแรงงานไทย โดยนำร่องจัดส่งแรงงานภาคเกษตรของไทยเข้าไปทำงานในภาคเกษตรและประมงตามฤดูกาลครับ คือจะเป็นวีซ่า E8 นะครับไอตัวนี้เป็นวีซ่า E8
ครับ เป็นวีซ่าเฉพาะกิจ
เฉพาะกิจใช่เฉพาะกิจกรรมนี้เลย
นะครับ ครับผม
นะครับ โดยโครงการนี้คือโครงการจัดส่งแรงงานเกษตรตามฤดูกาลซึ่งดำเนินการภายใต้กระทรวงยุติธรรมแห่งสาธารณรัฐเกาหลีครับ สำหรับข้อดีของแรงงานไทยที่จะเดินทางไปด้วยวีซ่า E8 นี้นะครับก็คือว่าไม่ต้องทดสอบทักษะภาษาเกาหลีใต้
ครับ อ๋อ
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญเพราะบางคนที่จะไปเนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวนี้นะ
ครับ
คุณต้องเรียนภาษาเกาหลีก่อน
ครับ
นะ
อันนี้คือไปได้เลย
ไปได้เลย
ครับ
นะครับ แล้วคนที่เคยเดินทางไปทำแล้วเนี่ยถ้าปกติเนี่ยเขาจะไม่ให้ไป ต่อเนื่อง
ครับ
แต่ถ้าคุณมาเอาเนี่ยคือคุณไปมาแล้วแล้วคุณมาสมัครในโครงการ E8 เนี่ย
อืม
คุณไปซ้ำต่อได้เลย
คือถ้าไปแล้วไม่เคยทำอะไรเสื่อมเสีย
ใช่
ก็สามารถไปซ้ำได้
ไปซ้ำได้เลย
ครับ
นะครับ โดยทางอำเภอจินอันเนี่ยจะรวบรวมความต้องการนะว่าจำนวนต้องการเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
นะครับ แล้วเขาก็จะส่ง ความต้องการมาที่ประเทศไทยแล้วทางไทยเราก็จะรวบรวมข้อมูลตามความต้องการของเขา
ครับ อ่า
เขาขาดภาคไหนภาคประมงหรือภาคเกษตรแบบไหนยังไง
ครับ
เขาจะบอกเรามาก่อน
ครับ ครับ
แล้วเราก็มีหน้าที่ไปรวบรวมนะครับ สัญญาจ้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5 เดือน
อืม
นะครับ ส่วนที่เขาจะหาก็มีทั้งด้านเพาะปลูกปศุสัตว์แล้วก็ประมง
ครับ
นะครับ รายได้ก็มากกว่า 50,000 บาทนะต่อเดือน
ครับ
คาดว่าแรงงานชุดแรกเนี่ยจะเดินทางไปทำงานได้ภายใน 1 เดือน
โอ้โห
ตั้งแต่หลังจาก MOU เนี่ย
ครับคือเขาต้องการด่วนเลย
ลงกันเรียบร้อยแล้ว ใช่ต้องการด่วนเลย อายุก็อยู่ที่ประมาณ 25 ถึง 45 ปีนะครับ แล้วก็มีการขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกร หรือว่ามีประสบการณ์ทำงานทางด้านเกษตรมาประมาณสักปีหนึ่ง
ครับ
ที่สำคัญนะไม่มีประวัติอาชญากรรม
อันนี้สำคัญ
แล้วก็ห้ามถูกเดินทางไม่เป็นโรคติดต่อ อันนี้ก็เป็นแบบพื้นฐาน
ทั่วไป
ทั่วๆไปนะครับ
ครับ
คนที่สนใจตอนนี้สามารถไป สอบถามได้ที่จัดหางานทุกจังหวัดเลยนะครับ เพื่อที่จะเข้ากระบวนการในการคัดสรรคัดเลือก
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปได้เลยนะ ต้องมีการคัดสรรคัดเลือกด้วย
คืออย่างที่บอกปีหนึ่งเขาต้องการประมาณ 5,000 คนอย่างสมมติถ้าคนไปลงทะเบียน10,000
ใช่
คน
แต่ก็ต้องคัด
ก็อาจจะต้องคัดเลือก
ใช่
ประมาณนี้นะครับ
นะครับ นะครับ ก็ใครสนใจก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของกระทรวงแรงงานได้นะครับ หรือว่าสายด่วนกระทรวงแรงงานก็ได้นะครับ 1506 แล้วก็กด 2 ครับ
ครับก็ไปสอบถามกันได้เนาะที่จัดหางานทั่วประเทศ
ครับ
นะครับ